เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา นำโดยนายชวลิตเกิดกลาง ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู บุคลากร และนักเรียน ได้จัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ณ อาคารโดมอนุสรณ์ หนึ่งร้อย ปี สีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา โดยมีกิจกรรมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล วางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง โดยนักเรียน คณะครู และผู้บริหาร ถวายธูปเทียนแพ รำถวายพระพร และกล่าวคำถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และมีกิจกรรมการมอบเกียรติบัตรการแข่งขันการตอบปัญหา ราชวงศ์จักรี การประกวดวาดภาพระบายสี ให้แก่นักเรียนผู้ได้รับรางวัล จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม พร้อมทั้งได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาบริเวณโรงเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล รวมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงห่วงใย และตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความอยู่ดีมีสุขของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรชาวไทย และให้ประเทศเจริญก้าวหน้าสืบไป เราทำความดีด้วยหัวใจ ที่นี่ สีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา